อ้าว
ยังไง
ตอนนี้ต้องเงียบก่อนนะถ้าไม่เงียบประกาศไม่ได้นะ
เออ
อ่ะ
อ่ะ
ฉันจะประกาศแล้วนะ โอเค และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 19 ประเภท Popular Vote สาขา LGBTQ+ ยอดนิยม ได้แก่ ป๊ายปายโอริโอฉัตรนภาเหลืองค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ โอ้ สุดยอดจริงๆมา FC มา มีเล่นกล้องด้วย เชิญเลยค่ะคุณป๊ายปาย
แฟนคลับอยู่ทุกชั้นเลยใช่ไหมคะ ชั้นบนชั้นล่างชั้นกลาง
โอ้โห ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะดร.กฤษดาโสภาด้วยนะคะแล้วขอเชิญคุณป๊ายปายนะคะได้กล่าวแสดงความรู้สึกสักเล็กน้อยเลยค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ป๊ายปายโอริโอ้สิงห์เรคคอร์ดในเครือสิงห์มิวสิกครับ วันนี้ ตื่นเต้นมาก เป็นรางวัลเดียวของบ้านสิงห์ ที่ได้มาเยือนที่อันทรงเกียรติแห่งนี้ครับ LGBTQ+ ยอดนิยม ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 19 ตั้งแต่เล็กจนโต ไปอยู่กับคำถามเสมอ ว่าสิ่งที่ไปเป็น มันดีที่สุดแล้วหรือยัง มันดีหรือยังไป แต่วันนี้ไปได้คำตอบแล้วว่า เราเลือกเกิดไม่ได้ครับ แต่เราเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราชอบได้ การเป็นตัวเองโดยที่ไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อน การเป็นตัวเองโดยที่เราก็คือมนุษย์คนหนึ่ง มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุข วันนี้ ขอบคุณทุกคน รางวัลนั้นทรงเกียรติแห่งนี้ รางวัลชิ้นนี้ปายมอบให้กับครอบครัวบ้านสิงห์และแฟนคลับป๊ายปายโอริโอ้ทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณป๊ายปายโอริโอ้ด้วยนะคะ
ยินดีกับแฟนคลับด้วยนะคะ
โอ้โห สุดยอดจริงๆนะ
โอเคค่ะ เข้าใจความรู้สึกค่ะ เวลาคนที่เราเชียร์แล้วเขาได้รับรางวัลอะไรแบบนี้มันตื้นตัน
มันตื้นตัน
มันตื้นตัน เป็นฉันฉันก็กรี๊ดอย่างนี้ทั้งวันนะคะ
ใช่ประหนึ่งว่าเราได้รับไปด้วย
ถูกต้องอ่ะมาถึงรางวัลต่อไป
นะคะ